วันนี้เมนูแกงหน่อไม้ ใส่มดแดง มาบวบผักละ
ไม่ใช่ เอามัน
มีปลาห้า วันนี้รวบรัดหน่อยนะครับดึก แล้วก็มีน้ำผักยะนางที่เราคั่นไว้นะครับ แล้วก็จะมีพริกหนุ่ม ตะไคร้หอมขาวนะครับใส่ลงไป ตำให้ละเอียดนะครับ ตำพอแหลกแล้วก็ใส่ห้าลงไปนะครับใส่ปลาห้าลงไปเลย นะครับปลาห้าของเรา ตำให้เข้ากัน นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่น้ำพริกแกงของเรานะครับ ต่อไปก็มาซอยบวบกัน บวบนี่บวบหวานนะครับ อย่าไปเผลอแกงบวบขมเน้อ ประมาณนี้เลยครับ รวบรัดนะครับวันนี้ นี่เรียกมะบวบเอาไว้ตู้หลายวันมันม่านนะครับ เปิดแก๊ส นี่ครับ นี่ห้ามพักยานางนะครับที่เราคั่นไว้ นี่เราจะต้มหน่อไม้ไปเลยเพราะหน่อไม้มันต้มมาแล้วนะครับ ใส่พริกแกงของเราลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแล้วทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้บั้งนะครับหน่อไม้ลายกิ่งหน่อไม้ลาย อันนี้มาบวบนะครับใส่มาบวบลงไป ใกล้จะได้กินแล้ว หอมสดๆวันนี้บะหมี่เห็ด มีแต่มดแดง ปรุงรสสักหน่อย ชูรส คนครับคน โอ้หอมมาบวบขนาด ตอนนี้ บวบของเราก็เริ่มส่งกลิ่นหอมมาแล้วนะครับ อืมหอม ใส่มดแดงลงไปนะครับ นี่มดแดงเขาแช่ฟรีซไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีเนี้ย จะสิ้นปีแล้ว เพิ่ม ความน่ากินลงไป อันนี้ ก็จะเป็นผักละนะครับ ใส่ผักละลงไปใส่เป็นมัดไปเลย ใกล้จะได้กินแล้วครับ เดือดบดๆแล้วครับ มาแกงหน่อไม้ ปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สเลย เรียบร้อยแล้วครับ แกงหน่อไม้ ใส่มะบวบ ใส่ผักละ หอมขนาด มันจะหวานมีรสชาติหวานนะครับมะบวบ เรียบร้อยแล้วครับแกงผักละ ใส่หน่อไม้ ใส่มะบวบนะครับ ชื่อยังก็ได้ แกงหน่อไม้ใส่ผักละก็ได้แกงบวบใส่หน่อไม้ก็ได้นะครับมีมดแดงด้วยเนื้อ น่ากินก็ทุกคน มาครับมากินข้าวแลงกันเน้อ แค่หนาวแล้วเน้อพอดูตุ้มมาห่มกินข้าวอ่ะ
หนาว อืมมากินข้าว
แกงหน่อไม้
แกงเป็นน้อยกินอุ่นๆห้อน
อ่อนเน้อนี่ก็ผักกับผักละเผา
ๆไม่บอกปีน
นั่นหนูจะใครจะใคร
อ่าฮะ
กระชาย
อืม
ป้อหนาวตะได้เนาะแปะนี่เนาะ
หนาว
<laughs> ตุ้มผ้าห่มกินข้าวทุกคน ขอบคุณครับสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องวิชัยครัวบ้านทุ่งตัวนะครับ สวัสดีครับ กินข้าวแลงกันเด้อ